สวัสดีครับเหรียญหลวงพ่อแช่ม เนื้อทองแดงผิวไฟนะครับ หลวงพ่อแช่มนี่ มรณภาพเมื่อปี 2490 เมื่ออายุ 85 ปีนะครับ นั่งบนปืนคู่นะครับ หลวงพ่อแช่ม นี่เป็นรุ่นหูเดี่ยวนะครับ รุ่นหูเดี่ยว อันนี้ด้านหลังครับ หลวงพ่อแช่มวัดตาก้องนะครับ ปี 2490 เป็นปีที่มรณภาพนะครับ ท่านอายุได้ 85 ปีที่มรณภาพปี 2490 ครับ เหรียญองค์นี้บูชาที่ 800 ครับ หลวงพ่อแช่มนะครับ วัดตาก้อง นครปฐมครับ องค์นี้เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อเงิน วัดบางคลาน จังหวัดพิจิตร แต่ไม่ทราบปี องค์นี้เป็นรุ่นพิเศษนะครับ หลวงพ่อเงินวัดบางคลาน ที่จังหวัดพิจิตรนะครับ เป็นพิมพ์จับเล็ก พิมพ์จับเล็กนะครับ เป็นเหรียญหล่อนะครับ องค์นี้บูชาที่ 800 ครับ ทั้งหมดนี้สนใจที่ 0861660611 นะครับ หรือเป็นใน ID ไลน์ก็ได้นะครับ ขอรูปทางนี้ก็ได้นะครับ ทาง ID ไลน์ครับ ขอบคุณครับ